เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ปีหนึ่งนี้ก็ผ่านไปเร็วกันนะฮะ แล้วก็ถ้าย้อนนึกถึงวันวานนะครับตัวรถพับที่ผมชอบมากที่สุดก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้คือ RICHTER Z20 แต่ความชอบที่ผมนี้ก็คือจะมีเรื่องของ ทำไมมันถึงขายดีทำไมคุณลูกค้าถึง ให้ความสนใจแล้วก็เป็นที่นิยมครับอย่างแรกคือเรื่องของตัวสเปคของเขาราคาที่คุ้มค่าของเขาและตัวงานดีไซน์ที่สวยงามของเขานะครับ อย่างตัวนี้ผมขอพูดถึงเรื่องของตัวเบาะกันก่อนเลย ตัวเบาะนี้อาจจะมาแปลกสักนิดนึงสำหรับใครนะครับที่ได้ใช้เขาเรียกว่าจักรยานจริงๆนะครับเรื่องของที่เป็นทั้งจักรยานพับหรือจักรยานทั่วๆไปครับ ตัวเบาะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของส่วนหนึ่งคือเรื่องของความสบาย การปั่นได้ยาวนานขึ้น และสามารถใช้งานได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องของตัวเบาะนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งสำคัญที่คุณลูกค้าไม่ควรมองข้ามนะฮะแล้วเจ้าตัว RICHTER Z20 ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำเบาะออกมาได้ เขาเรียกว่ามีทั้งความหนา นี่นะครับ ความนุ่มแล้วก็สรีระที่เขาเรียกว่าสรีระเหมาะกับคนเอเชียเป็นอย่างมากครับตัวนี้ คือถ้าใครได้นั่งและได้สัมผัสดูจะรู้สึกว่า เบาะตัวนี้เนี่ยออกแบบงานดีไซน์ออกมาได้ดีจริงๆ อย่างตัวที่2อีกส่วนหนึ่งที่รถพับเป็นที่นิยมของเจ้าตัวนี้ก็คือเรื่องของตัวเฟรมนะครับ ตัวเฟรมตัวนี้เนี่ยจะเป็นเฟรมอลูมิเนียม ทั้งเฟรมเลยนะครับผมติด เป็นเขาเรียกเป็นเฟรมอลูมิเนียมเกรดสูงมาเลยพร้อมกับทำให้ตัวเนี้ยน้ำหนักที่เบา และเรื่องคุณสมบัติของอลูมิเนียมเนี่ยก็คือจะเขาเรียกว่าหมดห่วงนะครับเรื่องของการที่เป็นสนิม สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยต่อมาเรื่องของตัวชุดเกียร์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับทำให้รถพับเนี่ย สามารถพาเราไปได้ทุกที่ไหม การตอบสนองการใช้งานเนี่ยเหมาะหรือเปล่าตัวเกียร์นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งทำให้เราปั่นสนุกด้วยนะครับ อย่างเจ้าตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวของตีนผีกันก่อนนะครับ <coughs> อย่างหลายคนที่เขาเรียกว่าอยู่ในวงการจักรยานเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้ดีคือเจ้าตัวแบรนด์ที่เป็น Shimano เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ ยอดนิยมจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับเรื่องของ ฟังก์ชันการใช้งานคุณภาพนี่ไม่ต้องห่วงเลยและเจ้าตัวนี้นะครับก็ติดตั้งเป็นตัวของ Shimano ตัว TZ 7 Speed นะครับมาให้เลยถือว่าถ้าในกลุ่มรถพับเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีชุดเกียร์ให้เลือกเล่นได้เยอะเหมือนกันตัวเฟืองก็ตัวนี้นะครับก็เป็น7 Speed นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัวจานหน้ากันบ้างจานหน้านะครับจานหน้าตัวนี้ก็จะเป็นขนาดนะครับที่เป็น52ฟันนะครับ แล้วก็ หากใคร อย่างนี้ว่าถ้าคุณลูกค้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมว่าสเปคตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ใช้งานได้แล้ว แต่ใครได้พอได้ปั่นได้ feel ได้ใช้งานสักพักหนึ่ง เกิดอยากเปลี่ยนเขาเรียกว่าจานหน้าที่ใหญ่ขึ้นเพื่อให้สามารถปั่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็สบายขึ้นเจ้าตัวนี้ก็สามารถเขาเรียกว่าหาอะไรปรับเปลี่ยนได้ง่ายครับ มีขายทั่วไปตามท้องตลาดเลย ต่อมาดูเรื่องของตัว shifter กันบ้างตัว shifter ที่ติดตั้งมาให้ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวของ Shimano นี่ครับ มีตา Shimano แล้วก็เป็นตัว7 speed ตัวนี้ก็สามารถ ปรับเปลี่ยนปรับเกียร์ได้ง่ายนะครับ ปรับขึ้นปรับลง พร้อมกับตัวระบบเบรกตัวนี้ก็จะเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกเดี๋ยวฮะ ตรงนี้ นี่ครับผม นี่ครับเรื่องระบบเบรกนี่ใช้งานได้พร้อมกับตัวนี้สามารถ เขาเรียกว่าบำรุงดูแลรักษาได้ง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ในเมืองหรือว่าโดนน้ำโดนฝุ่นโดนโคลนนี่ตัวนี้ก็ระบบเบรกยังใช้งานได้ดีมีประสิทธิภาพอยู่นะครับ ต่อมาเรื่องของอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับที่ทาง Richter Z20 ติดตั้งมาคือเรื่องของตัว จมูกนั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ย <coughs> เอางี้ดีกว่าหากคุณลูกค้าท่านใดเนี่ยได้ใช้เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าใช้ในเมือง เรื่องของการพกสัมภาระ กระเป๋าโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็สามารถหากระเป๋านะครับที่เป็นตัวอะแดปเตอร์สามารถมาเสียบติดตั้งได้เลย พร้อมกับตัวนี้สามารถแบบเป็นตัวปลดล็อก ก็สามารถกดแค่คลิกเดียวนะครับ ก็สามารถยกกระเป๋าออกแล้วก็พร้อมสะพายแล้วก็พร้อมเดินทางได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ ดีมากๆ แล้วก็ได้ใช้จริงๆนะครับตัวนี้ แล้วก็รถพับ Richter Z20 ตัวนี้นะครับ เหมาะกับใครบ้างนะฮะก็อย่างเช่น เรียกได้ว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย ด้วยหนึ่งฟังก์ชันของเขาคือเรื่องของการสามารถ ปรับเปลี่ยนพับช่วงคอนี้ขึ้นมาได้นะครับผม พร้อมกับระบบพับที่สามารถพับได้ง่าย แล้วก็มีจุดปรับเปลี่ยนเดี๋ยวผมลอง สาธิตให้คุณลูกค้าดูเรื่องของการพับนะครับ อันนี้พับได้ง่ายมากง่ายจริงๆฮะแล้วก็สามารถ พับลงนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนเองฮะตั้งขาตั้งขึ้น ตัวแฮนด์นะครับ ตัวแฮนด์นี้สามารถปรับขึ้นได้สูงด้วยนะครับผมตัวนี้ ครับใครที่ส่วนสูงสัก170กว่านี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็พับตรงนี้ลง นี่ครับ นี่เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ก็จะสามารถ พับรถพับ Z20 ให้เหลือไซส์เล็กแค่นี้สามารถ พกขึ้นรถไฟฟ้า หรือว่าใครที่อยู่ในคอนโดก็สามารถ พับเก็บไว้ในห้องได้อย่างไม่เกะกะและ พร้อมใช้งานได้ง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะกางให้ดูง่ายมากเลย นี่ครับ ปลดล็อกออกนะครับ นี่ครับตัวนี้ ใครที่มองหารถพับครับงานดีไซน์สวยๆ สเปคดีๆ เฟรมอลูมิเนียมชุดเกียร์ Shimano นะครับ ตัวนี้ผมว่าเป็นหนึ่งใน ดวงใจของคุณลูกค้าแน่นอนครับผม นะครับ เพียงเท่านี้เองก็สามารถพร้อมปั่นได้แล้วพร้อมพาคุณไปทุกที่เลยรถพับ Z20 ตัวนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดถึง3สีนะครับสีแรกก็จะเป็นที่เห็นนี้คือ Alizarin Red นะครับผมตัวนี้สีสวยเรียกว่าแดงเข้ม จี๊ดจ๊าดมากเลย ต่อมาจะเป็นอีกสีหนึ่งคือสี Bumblebee นะครับและสีสุดท้ายก็จะเป็นสี Black Red นะครับผมตัวนี้ นะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ กับเจ้าตัว Z20 ตัวนี้นะครับราคาก็เรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะครับราคาอยู่ที่ 5,500 บาทเท่านั้นเองครับผม เรียกได้ว่าสเปคฟังก์ชันคุ้มค่ามากๆเลย หากใครสนใจอยากดูตัวจริงก็สามารถดูที่ตัวแทนจำหน่ายของ Richter Bike ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ